สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MYRO Gaming เรื่องเรียนเรื่องเล่นเรื่องเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับนัดก็จะมาพูดเกี่ยวกับ March Update หลังจาก Maintenance หรือว่าหลังจากเซิร์ฟปิดภายในวันนี้นะครับ ก็คือวันนี้นะครับจะมีการปิดเซิร์ฟนะครับ ก็คือเป็น weekly maintenance คือตามที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าอัปเดตคอนเทนต์ที่ทาง Amazon และ Smilegate เนี่ยที่จะเข้ามาภายในอาทิตย์นี้หรือว่าวันนี้หลังจากรีเซ็ตมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะมีการ maintenance หรือมีการปิดปรับปรุงนะครับ จะกินเวลาตั้งแต่ 3 โมงจนถึง 1 ทุ่มเวลาไทยนะ ก็คือจะปิดประมาณ 4 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ซึ่งนัดก็ไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถเข้าได้เล่นก่อนเหมือนกับทุกทีหรือเปล่านะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าไปดูเกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตหัวข้อใหญ่ ๆ เกี่ยวกับภายในอาทิตย์นี้กันดีกว่านะครับสำหรับสปอตไลท์ของอัปเดตครั้งนี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นภาพแล้วนะครับ ก็คือเดาได้ไม่ยากนะครับ เพราะว่าทาง Amazon แล้วก็ Smilegate นะครับได้เหมือนกับบอกใน Twitter แล้วก็ในฟอรัมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะมีการอัปเดตนะครับ1นะครับ Main Story Quest นะครับก็คือ Kadan the First Guardian Slayer นะครับที่มาพร้อมกับเกาะ 2 เกาะด้วยกันนะครับ ก็คือ Isteri แล้วก็ Illusion Bamboo Island นะครับ ซึ่งผู้เล่นเก่าหลายๆ คนเนี่ยได้เคลมว่าเนี่ยเกาะ 2 เกาะเนี่ยจะมีของแจกในการอัปเกรดของอัปเกรดใน tier 3เยอะมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราทำ quest ไปแล้ว ซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเยอะมากแค่ไหน แล้วก็ recommend item level หรือว่า recommend gear score ของทางเกาะนี้ในการที่จะทำ quest นี้ก็คือ 1,100 นั่นเองนะครับ ก็คือ tier 3นั่นเองก็ไม่แปลกใจเลยครับว่าจะแจกของ tier 3นั่นเองนะครับอ่ะอันนี้นะขอ add ส่วนตัวนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับว่าถ้าเพื่อนๆขึ้น tier 3แล้วว่าของอัปเกรดที่เราจะได้มาเนี่ยส่วนใหญ่นะ เราจะได้จากเหมือนกับ Chaos Dungeon Grinding อย่างเดียวก็คือการฟาร์ม Chaos Dungeon แบบวันละ 10-20 รอบนะครับคือการที่มีเกาะนี้แล้วก็การอัปเดตนะครับ ก็จะช่วยให้เพื่อนๆ เหมือนกับสามารถที่จะหาของอัปเกรด ไม่ว่าจะเป็น Honing Material นะครับ พวกอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดเกราะนะครับ หรือว่า shard หรือ Riftstone ต่างๆ ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับอ่ะโอเคเรามาต่อนะครับ เป็นอัปเดตที่น่าจะใหญ่ที่สุดเลยนะครับ และเพื่อนๆ สาย Hardcore PVP Hardcore Dungeon แบบ End Game Content ตั้งหน้าตั้งตารอเลยก็คือ Abyss Raid Argos นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นคอนเทนต์แบบ End Game แรกแบบจริง ๆ จัง ๆ ที่เราจะได้สัมผัสนะครับ ไม่ว่าจะเป็น mechanic ของบอสนะครับ การจัดทีมการร่วมมือกันจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบจะต้องเดินไปจุดนู้นจุดนี้นะครับ เพื่อที่เราจะสามารถผ่านบอสไปได้นะครับ ซึ่ง Argos เนี่ยจะมีอยู่ 3 phase ด้วยกันนะครับ phase 1นะครับ i level requirement ก็คือ 1,370 นะครับ phase ที่ 2 ครับ i level requirement ก็คือ 1,385 i level สุดท้ายนะครับ phase 3 i level ที่ต้องการก็คือ 1,400 ซึ่งความยากง่ายเนี่ยก็ต้องรอดูนะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวนัดเพิ่งเล่นเกมนี้เป็นเกมเป็นครั้งแรกพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับอ่ะซึ่ง ในมุมมองเนี่ยนัดมองว่า Argos เนี่ยเป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างคอนเทนต์นะครับณปัจจุบันสู่คอนเทนต์ในอนาคตนะครับคอนเทนต์ปัจจุบันเราก็คือเหมือนกับทำนู่นทำนี่ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่อัปเกรดของอัปเกรดของนู่นนี้เนี่ยก็แบบเหมือนกับทำ Abyss Raid ทำ Abyss Dungeon นะครับ Guardian Raid นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งตัว Argos เนี่ยจะเป็นเชื่อมคอนเทนต์ในอนาคต End Game Content ในอนาคตจริงๆ ก็คือเป็น Legion Raid นะครับ ซึ่งที่เราได้ยินข่าวออกมานั่นเองนะครับว่าจะมีอะไรนะ วาวทานแล้วก็ไวกาสนั่นเองครับ ไม่รู้ว่าจะอัปเดตตอนไหน แต่นัดคาดว่าน่าจะเป็นช่วงเมษายนนั่นเองนะ ถ้าสมมติ Argos มาในช่วงนี้นะครับ ก็น่าจะเว้นอีกสักเดือนหนึ่งอ่ะโอเค ส่วน class update นะครับยังไม่มีมานะครับ โอ้โหเศร้ามากๆเลยนะครับ แต่นะครับนัดคาดว่าน่าจะมาพร้อมกับ Legion Raid ก็คือน่าจะมาพร้อมในช่วงเมษานั่นเองนะครับ แล้วก็น่าจะมี Cash Shop ใหม่มาเพียบเลยนะครับอ่ะยังไงเราก็ต้องรอติดตามเกี่ยวกับเรื่อง class update แล้วก็ของอัปเดตต่อไปภายในเดือนหน้าเนาะถือว่าไม่เป็นไรนะ ผิดหวังกันหมดนัดก็ผิดหวังเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับ General Update นะครับ เป็นอะไรที่เป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าเล่นได้ทุกคนนะครับ ก็คือจะเป็น Arkesia Grandpix นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะครับ เป็นเหมือนกับเกมแข่งรถ หรือถ้าเพื่อนๆวัยยุค 90 หรือว่าน้องๆที่เพิ่งได้แบบได้เล่นมาริโอก็คือจะเป็น Mario Kart นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นการแข่งขันนะครับ 2 ทีมนะ7ต่อ 7 ก็คือทีมหนึ่ง7คนอีกทีมหนึ่ง7คน แล้วก็มีของรางวัลเป็น Daily ด้วยนะครับ ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าของรางวัล Daily เนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าดึงดูดตาดึงดูดใจหรือเปล่าว่าถ้าสมมติเป็นพวก cosmetic พวกรถอะไรพวกสัตว์ขี่นะนะโอเคเลยก็ต้องรอดูกันนะครับอ่ะ แล้วก็มาต่อกันอีกคำถามที่สาวก PVP รอคอยและถามกันมาเยอะนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะมีการจัดแข่งขันแบบเป็นซีซั่นซีซั่นสักทีเนี่ยมาแล้วนะครับ ก็คือ Competitive Proving Ground Season 1 นะครับ ก็คือจะเป็น Proving Ground Season 1 จะเปิดตัวนะครับ ซึ่งจะเป็นการแข่งขันแบบคิวแบบโซโล่นะ ซึ่งการแข่งเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าเล่นได้เลยหลังจากรีเซ็ตก็คือหลังจาก1ทุ่มภายในวันนี้นั่นเองนะ ซึ่งการคิวเนี่ยจะเป็นการคิวแบบโซโล่และแข่งแบบเป็น team deathmatch นะ ถ้าเพื่อนๆได้เล่น PVP ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีการ premade ทีมนะครับ และก็ต้องรอดูกันนะครับว่า Meta PVP Class ของฝั่ง NAEU เนี่ยจะเป็นยังไงจะคล้ายกับทางเซิร์ฟเกาหลีหรือเซิร์ฟรัสเซียดีกว่านะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของสาย PVP นะครับ และนัดคาดว่าน่าจะมีของรางวัลที่ดีที่แบบน่าจะแบบ Limited แล้วก็ Exclusive สำหรับสาย PVP แน่นอนนะครับอ่ะ เรามาต่อกันนะครับ เรื่องที่ทุกคนรอคอยและนัดก็รอคอยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เกี่ยวกับ New Skin นั่นเองนะครับ New Skin สำหรับ skin ใหม่เนี่ย โอ้โห คือเราอาจจะผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องคลาสไปแล้วนะครับ แต่สำหรับ skin และแฟชั่นที่เราถามมานั้นได้แน่นอนนะครับ แต่เสียดายนะครับ มาแค่อันเดียว ซึ่ง skin ใหม่ที่เข้ามาก็คือจะเรียกว่า Omen Skin Collection นะครับ ที่เอามาจากรัสเซีย Starter Pack นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวน่าจะโพสต์วิดีโอถึงความสวยงาม แล้วก็แบบแอนิเมชันว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ สวยถูกใจเพื่อนๆไหมครับ ในมุมมองนัดนะครับ นัดว่ามันมาน้อยไปหน่อยแต่ความสวยงามเนี่ยโอเคเลยครับ นัดคิดว่าน่าจะมาสัก 2-3 skin เนาะเรารอมาตั้งนานนะแต่ไม่เป็นไรเรารอดูช่วงเมษาดีกว่าว่าจะมีการอัปเดตอะไรเพิ่มขึ้นดีกว่านะครับอ่ะโอเคนะครับอัปเดตสุดท้ายนะครับก็จะเป็น new login bonuses นะครับก็คือจะเป็นเกี่ยวกับโบนัสที่ทาง Amazon เนี่ยได้แจ้งว่าจะมีการเพิ่มของที่ใช้ได้ประโยชน์จริงๆนะครับ เช่นพวก honing material นะครับก็คืออัปเกรดเกียร์นั่นเอง rapport material แล้วก็ card pack นะครับ ซึ่งต้องรอดูว่าเนี่ยทาง Amazon แล้วก็ Smilegate เนี่ยแค่พิมพ์ขึ้นมาเป็น text ในอัปเดตจริงๆ หรือว่าจะเป็นการแจกแบบเพิ่มเขาเรียกเพิ่มปริมาณหรือเพิ่มของให้มันดีให้เราใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่านะครับ ซึ่งในมุมมองนั้นครับเดือนที่แล้วถือว่าโอเคนะครับของอัปเดตถือว่าโอเคมากเลย แต่ถ้าเพิ่มจำนวนสักประมาณ 2 เท่าก็น่าจะดีกว่านี้นะครับโอเค ส่วนอัปเดตเนี่ย notable bug fix นะครับ ก็จะเป็นพวก bug fix ต่างๆนะครับ น่าจะไม่อ่านให้ฟังนะ น่าจะแบบเหมือนแปะลิงก์ให้นะครับ ซึ่ง ในมุมมองนัดที่สำคัญเลยนะครับ ที่ไม่ใช่อยู่ในตรงนี้นะ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับAmazon แล้วก็ Smilegate เนี่ยทำได้ดีมากนะครับ ก็คือจะเป็นการเหมือนการปรับคิวที่แบบเราไม่ต้องรอคิวถึงหมื่นคิว เป็นพันคิว ต้องรอเป็น 2-3 ชั่วโมง เพื่อที่จะเล่นเกมแค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วนะครับอ่ะและ จากการที่แบบปรับคิวเนี่ยเขายังบอกว่าเนี่ยได้ทำการเหมือนกับ delete หรือทำการแบน ID กว่า 1 ล้าน ID ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบอทและการขายโกนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเห็นบ้างนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเหมือนกับช่วงก่อนแล้วนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทาง Amazon และ Smilegate นะครับให้อัปเดตคอนเทนต์ดีๆ ให้เราได้เล่นเนาะยังไงอันนี้ก็เป็นข่าวสารคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะ Kadan Storyline แล้วก็ Argos Raid นะครับที่แบบ ถือว่าเพื่อนๆรอเลย แล้วก็ skin ใหม่ แล้วก็รวมไปถึง PVP Proving Ground แล้วก็อีเวนต์ใหม่ก็คือ Arkesia Grandpix นะครับ มีความคิดเห็นยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้นัทขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ